ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสาระดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเนื้อหาดีๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราหยิบเรื่องน่าสนใจจากสาระดี by tc Season 3 ตอนที่ 98 ค่ะ เป็นเรื่องที่ปรึกษาการตลาดร้านเล็กเบื้องต้นค่ะ
อ่าครับผม
ซึ่งเน้นไอเดียสร้างรายได้เสริมยุคใหม่เลย ใช้ความรู้เฉพาะทางที่เรามีนี่แหละมาหาเงินหรือที่เขาเรียกว่าหาเงินในอากาศ
โอ้คำนี้ดีนะครับ หาเงินในอากาศ
ใช่ค่ะ เหมาะมากกับร้านเล็กๆ คนทำงานหรือใครก็ได้ที่อยากจะลองใช้ความรู้มาทำการตลาดแบบง่ายๆนะคะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากจริง ๆ เพราะว่ามันให้เหมือนให้แนวทางปฏิบัติที่จับต้องได้ไม่ซับซ้อนเลยครับ เหมาะกับคนที่อาจจะงบไม่เยอะ แต่ต้องการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะ
ใช่เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะเคล็ดลับหาเงินในอากาศจากแหล่งข้อมูลนี้กันเลยดีกว่า คำถามยอดฮิตเลย จะวางแผนโพสต์ยังไงให้โดนใจลูกค้า
อืม อันนี้ปัญหาโลกแตกนิดนึงนะครับ <laughs>
จริงค่ะ เขาก็แนะนำว่าให้ลองผสมผสมโพสต์ 3 แบบนี้ดู แบบแรกนะคะ ก็คือโพสต์ขายของตรงๆเลย hard sell
อ๋อ ชัดเจน
ใช่ค่ะ บอกไปเลยว่าขายอะไร มีโปรอะไร เน้นรูปสวยๆ คลิปสั้นๆ ดึงดูดไปเลย
ครับ การนำเสนอแบบนี้มันก็ตรงไปตรงมาดี แต่ว่าต้องระวังเรื่องความถี่นิดนึงไหมครับ ถ้าเรามีแต่ขาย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 อย่างเดียวเนี่ยลูกค้าอาจจะรำคาญได้นะ
ถูกต้องเลยค่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าโดนยัดเยียดเกินไป แล้วก็เลิกตามเราไปเลยก็ได้
ใช่ครับ การสร้างสมดุลนี่สำคัญมากจริง
ซึ่งก็นำมาสู่โพสต์แบบที่ 2 เลยค่ะ คือโพสต์ให้ความรู้ให้ประโยชน์ หรือที่เรียกว่า soft sell
ๆอ่าฮะ
อันนี้จะเน้นสร้างคุณค่า โชว์ว่าเราเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะ อย่างเช่น ถ้าร้านขายต้นไม้ก็อาจจะแนะนำวิธีดูแลต้นไม้ หรือร้านกาแฟก็ให้ความรู้เรื่องเมล็ดกาแฟอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม ตรงนี้ดีมากครับ มันทำให้ร้านเราดูมีอะไรมากกว่าแค่ขายของเฉยๆ กลายเป็นเหมือนผู้รู้ในเรื่องนั้นๆ ไปด้วย
ใช่ค่ะ สร้างความน่าเชื่อถือ
ครับ สร้างความผูกพันได้ด้วย โดยที่ลูกค้าไม่รู้สึกว่าเราจ้องจะขายอย่างเดียวเลย
แล้วก็แบบสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลย คือโพสต์สร้างปฏิสัมพันธ์หรือ engagement นั่นเอง
อ๋อ ชวนคุย
จังหวะสำคัญ
ครับ ต้องเข้าใจลูกค้าว่าช่วงไหนควรขาย ช่วงไหนให้ความรู้ หรือช่วงไหนชวนคุยเล่น แบบนี้มันจะช่วยสร้างฐานแฟนที่เหนียวแน่น ไม่ใช่แค่ลูกค้าที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
พอมีแผนโพสต์แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะกระตุ้นยอดขายยังไงล่ะ โดยเฉพาะร้านเล็ก
อืม ใช่ครับทำยังไงดี
แหล่งข้อมูลเขาก็แนะนำแคมเปญง่ายๆ แต่ได้ผลนะคะ อย่างเช่น ลูกค้าใหม่รับส่วนลดไปเลย หรือมีของแถมนิดๆหน่อยๆให้
อ๋อ อันนี้คลาสสิกแต่ work เสมอครับ เหมือนเป็นการเปิดประตูให้ลูกค้ากล้าลองครั้งแรก ลดกำแพงการตัดสินใจซื้อได้ดีเลย
อีกอันที่น่าสนใจมากๆ คือ ชวนลูกค้ามารีวิว แล้วแลกส่วนลดหรือของแถมไปเลยค่ะ ให้เขาโพสต์รูปหรือแชร์ประสบการณ์จริง
โอ้อันนี้สุดยอดเลยครับ มันคือการใช้พลังของสิ่งที่เรียกว่า user generated content หรือ UGC
ใช่ค่ะ UGC
คือให้ลูกค้าสร้างคอนเทนต์ให้เราเอง ซึ่งมันน่าเชื่อถือกว่าเราพูดเองเยอะมาก แล้วยังช่วยให้คนอื่นเห็นร้านเรามากขึ้นแบบฟรีๆด้วยนะสำหรับร้านเล็กๆ นี่คือแบบว่าขุมทรัพย์เลยครับ
จริงค่ะ หรือจะเป็นโปรโมชั่นตามเทศกาลต่างๆ อันนี้ก็ง่ายๆ แต่ก็ยังใช้ได้ดีตลอด
ครับแคมเปญง่ายๆ พวกนี้แหละครับ ที่มัน work เพราะมันสร้างความรู้สึกพิเศษ กระตุ้นให้ตัดสินใจเร็วขึ้นทำให้ลูกค้ารู้สึกมีส่วนร่วมด้วย ไม่จำเป็นต้องใช้กลยุทธ์ซับซ้อนเสมอไปหรอกครับ
นอกจากเรื่องกลยุทธ์แล้ว เรื่องเครื่องมือก็สำคัญเนอะ แหล่งข้อมูลนี้เขาแนะนำเครื่องมือฟรีที่ช่วยได้เยอะเลย อย่างแรก Canva ค่ะ
อ๋อ Canva ยอดฮิต
ใช่ค่ะ หลายคนน่าจะคุ้นเคย ใช้ทำกราฟิกง่ายๆ ได้สวยเลย แม้จะไม่มีพื้นฐานดีไซน์ก็ตาม
ใช่ครับ Canva นี่ช่วยประหยัดค่าจ้างกราฟิกไปได้เยอะเลย แล้วก็ทำให้เพจเราดูเป็นมืออาชีพขึ้นมาทันทีเลยครับ
ตัวที่ 2 คือ Line Official Account หรือ Line OA ค่ะ
ครับ อันนี้ก็จำเป็น
ใช้สื่อสารโปรโมชั่น ตอบคำถามลูกค้าแบบส่วนตัวได้ดีมากๆเลย
การมีช่องทางคุยตรงๆ แบบนี้มันช่วยสร้างความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับลูกค้าได้ดีครับ ตอบคำถามเร็วแก้ปัญหาไว ลูกค้าก็ประทับใจ
และแน่นอน Facebook Page อันนี้เป็นแพลตฟอร์มหลักที่ร้านค้าส่วนใหญ่ใช้กันอยู่แล้ว โพสต์ได้หลายอย่าง รูปวิดีโอ ไลฟ์สดก็ได้
ครับ คือเครื่องมือฟรีพวกนี้เนี่ยถ้าเราใช้เป็นแล้วก็ใช้ให้มันสอดคล้องกันนะ มันจะเป็นแต้มต่อสำคัญเลยที่ทำให้ร้านเล็ก ๆ หรือคนที่เพิ่งเริ่มต้นเนี่ยสามารถแข่งขันในตลาดได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะเลยครับ
แหล่งข้อมูลเขายังย้ำเคล็ดลับพื้นฐานแต่สำคัญมากๆด้วยนะคะ คือต้องเข้าใจลูกค้าจริง
อันนี้หัวใจเลยครับ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องโพสต์สม่ำเสมอ ตอบลูกค้าให้ไว แล้วก็อันนี้สำคัญ ต้องกล้าลองผิดลองถูก
ใช่เลยครับ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกครับ ในโลกการตลาดดิจิทัล คือการเรียนรู้และปรับตัวตลอดเวลาเนี่ยแหละสำคัญที่สุด
ต้องทดลองดูเนอะ
ครับ ต้องลองดูว่าอะไร work อะไรไม่ work กับลูกค้าเรา แล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อย
สรุปแล้วนะคะ จากที่เราเจาะลึกสาระดี by tc ตอนนี้กันมาทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยว่า การตลาดสำหรับร้านเล็ก หรือคนเริ่มต้นเนี่ย ไม่จำเป็นต้องซับซ้อนหรือแพงเลย
ๆ ครับผม
แค่วางแผนโพสต์ให้ดีๆ ให้มันสมดุลกันระหว่างขาย ให้ความรู้สร้างสัมพันธ์ ใช้แคมเปญง่ายๆ กระตุ้นยอด แล้วก็เลือกใช้เครื่องมือฟรีอย่าง Canva Line OA Facebook Page ให้ฉลาดฉลาด
ครับ แล้วก็อย่าลืมพื้นฐานสำคัญ
ใช่ค่ะ เข้าใจลูกค้า สม่ำเสมอ ตอบไว แล้วก็กล้าลอง
ทั้งหมดที่ว่านี้แหละครับ คือตัวอย่างจริง ๆ ของการนำเอาความรู้เฉพาะทาง หรือแม้กระทั่งความชอบส่วนตัวของเราเนี่ยมาปรับใช้มาสร้างโอกาสสร้างรายได้ หรือที่เรียกว่าหาเงินในอากาศได้จริง ๆ ในยุคนี้
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านเล็กๆ
ครับ
หรือคนทำงานประจำที่อยากหารายได้เสริม หรือแม้จะน้องๆ นักเรียนนักศึกษาที่อยากลองทำอะไรของตัวเองดู
น่าสนใจมาก ๆ เลยครับทำให้เห็นเลยว่าจริง ๆ โอกาสมันอยู่รอบตัวเราจริง ๆ นะครับ สุดท้ายนี้มีคำถามอยากจะทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังลองไปคิดกันเล่น ๆ ดูนะครับว่า
ครับผม นอกจากเครื่องมือฟรีกลยุทธ์ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันยังมีสินทรัพย์ที่มองไม่เห็นอะไรอีกบ้างที่คนทำธุรกิจเล็ก ๆ หรือคนที่อยากหารายได้เสริมอย่างเราๆเนี่ยมักจะมองข้ามไป แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นไพ่ตายสำคัญที่สร้างความแตกต่าง สร้างความได้เปรียบให้เราได้เลยนะคะ
โอ้โห คำถามน่าคิดมากครับ
ลองนำไปขบคิดกันดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ